มากลับมาอัดอีกครั้งตู้เดิมเหมือนเดิม หลังจากที่ได้กลับมาเรียนแบบปกติ และหลอดเต็ม 100% แล้วด้วย เบลอ ไม่น่ารีเลยกู <laughs> น่าจะสุ่มให้มันเต็มไปก่อน เอาไม่ใช่เหรอ ถูมือแล้ว ถูมือ ถูมือ มา เกลือ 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 เห็นไหมว่านี่มันเกลือขนาดไหน มันเกลือมากมากเลยนะเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย กูเกลือตีบวก10หรือยังไง ชุดประจำมันโหลดเสร็จยัง ชุดประจำมันยังไม่โหลดเลย โอ้ จะเล่นตัวละครชาย แต่ชุดประจำมันยังไม่โหลดให้ หมวกใหม่2อัน โอ้โห สุดยอดอินเทอร์เน็ต อาเวนหมวกไม่ได้ใส่อยู่ มิน่า เอาแค่นั้นแหละ ก็แค่สุ่มให้ดู